สวัสดีครับ เจอกันช่องแอร์ลั่นทุ่งผม ตอนนี้เฮามาหาพี่พีทพี่ซันมาเซอร์ไพรส์งานวันเกิด ตอนนี้เฮามาหาพี่พีทก่อน
สวัสดีค่ะ
บ่ได้เจอกันโดนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ โดนแล้ว
โอ้
มื้อนี้วันเกิดพี่ซันค่ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายพี่อาร์ตมาเซอร์ไพรส์เรา
ครับผม
แต่ว่าเราบ่ทันได้อยู่ เราไปไสบุ
ช่วงนี้ธุระหลาย เฮามาเซอร์ไพรส์ มาเซอร์ไพรส์
ค่ะ มื้อนี้ก็มีเผาปลา
โอ้
เมี่ยงปลาค่ะมื้อนี้ แล้วก็มีย่างหนูนี่แหละค่ะ แล้วก็
เบิ่ง
ผัดเผ็ดหนูค่ะ
เบิ่งญาติพี่น้องเพิ่นลูกหลานมาเล่นใส่ปีใหม่พร้อมเนาะ ตุ้มโฮม
ค่ะ
ผมก็ถือโอกาสมา
เล็กๆ ค่ะ เล็กๆ
พอดีวันหยุดวันเสาร์โทรเหมือนคัก
แม่นค่ะ ได้โอกาส
ได้โอกาส โอ้ย ปิ้งหนูมันๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่ซันออกล่าเนี่ย โอ้ หมานคัก พี่เดครับผม บุรุษไปรษณีย์ เพิ่นออกป้ายแดงซื้อรถ อะไรก็บอกหวยแน่นั่น
9506 ครับ
9506 อ้าวครับผม เสี่ยงโชคเอาเหมือนกันเด้อ เพิ่นมีพิษ เพิ่นว่ากับแกล้มมาสั่น
ค่ะ ผัดเผ็ดค่ะ คั่วแห้งหนูค่ะ
โอ้โห สุดยอด ได้หลายครับเนาะ
ค่ะ ตัวเครื่อง
ตัวเครื่องวะนี่
แม่นค่ะ
หนูเป็นแต่ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่อยู่เด้ ตัวละโลพี่ซัน
ตัวละโลบ่
แม่น เราไปเอาน้ำกอกเอาอยู่ป่าผักหวาน ตัวหนึงมันแล่นหนีซื้อแล้วมา
ครูบ่ทัน ไปผู้เดียวบ่
ไปเอิ้นหมู่ไปหมู่มาบ่ทัน
บ่ได้มาเล่นนำพี่พีทพี่ซันนานละ ประมาณจะเดือนแล้ว พอดีงานวันเกิดก็ถือโอกาส แล้วก็เจ้าของหยุดงาน เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้ากะนะครับผม ฤดูอ้อยก็เข้ากะ ทำงานก็ช่วงนี้หนัก เมนูตำกุ้ง ต้องเอาก้านกล้วยตำ เพื่อหยังพี่ซันนี่ นี่เจ้าของวันเกิดครับผม
นี่
มันเป็นสูตรหยังนี่
อันนี้สูตร
อยากถามนี่เป็นหยังคือเอาก้านกล้วย
ครับ มันจะแลกได้บ่
นี่นี่นี่
หนวดกุ้งมันอยู่นี่ครับ
โอ้
ครับ
อ๋อเลยปะ
นี่อะไร
อ๋อไว้เถอะผู้นี้
มันไม่ได้ปัก ใช่ มันจะเป็นแบบนั้นได้ ตามจริงเขาต้องเด็ด เด็ดให้มันซ่า
มันจะเข้าวันนั้นเลย
วิธีการเด็ดเอาหนวดออก
อ๋อ
เก็ตแล้ว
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 อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้ว เป็นตาแซ่บครับที่นี่ ผัดเผ็ดกับแกล้มที่นี่
ใช่ค่ะ
เมนูเด็ดๆ พี่พีทนำเสนอ
ใช่
เดี๋ยวซิม ซิม ซิม
กำลังจะเข้าว่า
มาเดี๋ยวพาชิมครับผม
แซ่บบ่
โอ้ หนูมัน พี่ชายไอเอ็มมาเล่นนำครับผม ยอม ได้หลายคนมา ตั้งใจมายังนี่ มากินจุอยู่บ่
มาเล่น
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ พอดีมาโทมจังหวะงานวันเกิดพี่ซันเลย โอ้ ว่าผีที่นี่ เอาหนูไหมครับ โอ้ เป็นตาแซ่บดีว่ะ เป็นตามัน เอา ให้ลูกเขยพี่ซันจัดการนี่
ผู้หญิงเขากินหนูอยู่บ่
กินนั่นแหละแนวแซ่บเนาะ
เอาหนูไหมคะ
กินหนูไหมคะ
อัน 2,500 3,000
ก็หนูแพงอะ
เอาถอนขนหรือไม่ถอนขนนะ
ไม่ใส่ถุงนะคะ
เออ ไม่ใส่ถุงอะ
เฮ้ย เอาเล็บบ่
เอานี่หนูไปนำเด้อ
โอ้ บ่แม่นหยัง บ่แม่นหยัง หัว หัว เมื่อกี้หัว
บ่แม่นหัวอยู่พี้แล้วเด้
บ่ โอ้ คักคัก
มีดบ่เข้าบ่วะ ต้นค้อนตัวนั้น ต้นค้อนตัวนั้น
เสียบวะ
ไป เสิร์ฟ
มาครับ ไอ้ครับ
มา มาเอ็ม เอามากินปิ้งหนูย่างหนู ทีมงานสาวๆ ครับ แก๊งนี้
ขอบคุณนะคะ สาวๆ แต่คนงามๆ ค่ะ
เนี่ยครับผม สาววังสามหมอครับผม
อันนี้เจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ครับผม
อันนั้นพี่อ้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กำลังอร่อย พี่กอยค่ะ
เอาชิมปิ้งหนูให้นะครับผม
ปิ้งหนูให้แน่
ให้กำลังใจผู้ย่างนะครับ
เออ โอ้โห มากเพราะมันบ่เจน เอากัดให้พี่เขาดูหน่อยค่ะ กำลังใจผู้ย่างเนี่ย มาย่างตั้งแต่เอาลงเตาเนี่ย
แม่น
กินให้เรากินเมืองแน่ โอ้ย เก่าละ เออ ใหญ่
เออ ตั้งสั่นละครับผม เคยกินตั้งไหนก็กินตั้งสั่นละ
ไม่เคยกินนะดิ
ถังแดงเรื่องไหมพี่
อะไรครับ
เบียร์อยู่นี่
ครับผม
เป็นไงเจน
กินคำหน่อยพุ่นเนาะ
อร่อยมาก
เออ เอาพี่อ้อย พี่อ้อยชิม
กินไม่เป็นอะ
พี่อ้อยกินหนูไม่ได้ค่ะ กินแต่อะไรนะ คนหาหนู
คนหา
โอ้ คนหาหนูกับพี่สั้นทนแล้วจะ
เออ คนเลี้ยงหนู
คนเลี้ยงหนู ไปครับผม พี่เอ็มมาฮอดอีสานทั้งทีมาบ้านเฮาอีพา แบบว่ามันๆ ฮ้อนๆ หมอๆ เลย มาถืกมื้อ ถืกมื้อผมหยุด ถืกงานวันเกิดอีก โอ้ เหมาะมากเลย เดี๋ยวผมจะพาชิม หนังกรอบๆ
หนูเหรออันนี้หนูธรรมชาติป่ะ
ธรรมศาสตร์เนี่ยเลี้ยงเนี่ยหนูนะ
ตัวหนึ่งซุ้มหนึ่งมันจะเป็นหนูรองขาวผมเลย มันอาจจะไม่กิน เฉพาะของมันอ่ะ
หนูทอป่ะครับ
โอ้ยบอลหนูต้องขาวไม่เป็นหนูต้องขาว
หนูทอคนละอัน
พ่อกับพ่อเลี้ยงอะแซ่บเด้อเจ้าเราบ่แซ่บเด้อหนูเลี้ยงซุมื้อ
หนูทอน้ำตลาดบ่แม่นเด้บ่แม่นหนูน้ำตลาดเด้อซุมบ่มีขนเด้
นี่หนูต้องขาวนี่ต้องขาวบางครั้งมันโป่งอ่ะ
โอ้มันแซ่บแฮง
หนูขาวมันจะไม่กินเฉพาะตัวของมันอ่ะ เบิ่งแต่พี่ บ่วงเป็นร้อยบ่วงเป็นร้อยบ่วงเป็นร้อย
เบิ่งบ่วงบ่วงบ่วง
อันนี้ลุงไพ่บ่วงของพี่ท่านนะครับ
นี่ เครื่องมือหากิน
บ่วงเป็นร้อย
จำพ่อเมียจมอยู่บ่อยู่บ้านจักเที่ยซั่นหาหนูอย่างเดียว
เฮ็ดงานอยู่หั่น พักอยู่หม้องเฮ็ดงาน
บ่ อันนี้ครับตำกุ้งเมื่อกี้นี่บ่
แม่นบ่ได้ทาย
ปลาที่ ถ้วยสองถ้วยสองบ่นี่ แต่ว่ามีสูตรเนาะตำเอา
แม่นค่ะ
หนวดออกนี่
บ่ค่ะบ่แม่นมีสูตร
เป็นวิธี
มีบักกอก
มี จักแซ่บบ่แซ่บครับผมเบิดถ้วย
โอ้ยขอบคุณอาลั่นทุ่งเด้อที่มามื้อนี้
เมื่อวันนั้น
ครับผม ดีใจที่แบบหยุดท่วมกัน
มันเกิดโดนเด้
แม่นค่ะแม่น
ครับ
กษัตริย์เฮาบ่ได้มาแบบนี้เนาะ
บ่มันเผาได้เกิดโดนซื่อ
แม่นแม่น
อาเนาะอันนี้คือโฮมกันอีหลี ถ้าโฮมกันมันสิเป็นจังซั่น
แม่นกันท่วมกันเป็นจังซี่ครับผม
แม่นม่วน
เอ็มเอ็ม
ผมมาแล้วรางวัลที่หนึ่ง
เอาสักคำให้ผมเนี่ย ผัดเผ็ดทางวังสามหมอแสบบ่
เอาเลยครับผม
ผัดเผ็ดหนูได้นี่ อ้าว อืม
มันแซ่บอยู่
ทางอุดรมาเจอกันได้นี่ หนานี่ครับผม
อ่ะเอาติดเลยครับติดเลย
เค้กเขาซื้อมา Happy Birthday พี่สั้น ไอ้ดีไอ้ดีเขาต้องมาร่วมมือกันดิ
เอามา
เทียนเทียนเทียน
ไอ้คนเสียบเด้อ
เออนั่นล่ะพี่จ้าคิดว่าเจ้ามักเสียบ <laughs> เสียบเค้กครับผม
เสียบเค้กได้ครับเสียบเทียนเสียบเทียน
เออ
เอาสีชมพูกันนะ
ครับผม
เสียบลายปะเอาซ้ำไหน
เบิงเบิงเขาเขียนอาลี
โอ้ยสไปเดอร์แมนยาง
ไปได้แม่แต่ตาเราล่าสุดนะ
ยังมายังรู้ยังมา
เดี๋ยว
เค้กได้หลายหลักอะ อาหารพร้อม ร้านสาวพี่สั้นก็ซื้อเค้กหลักอะลูกสาวพี่สั้นซื้อเค้กมา ให้ตาด้วย น้องอาลีส
ไม่ใช่ให้ใครคะ
ให้ตา
ตาอะไรคะ
ตาซัน
นี่กันแล้ววะ เดี๋ยว
โห
นี่ตาซัน
หยุด
เอ้ย
แป๊บนึง
ชิมก่อน
สไปเดอร์แมน
ชิมก่อนชิมก่อน ครับผม
อ่านนะครับ
มื้อนี้มื้อสีมันนั่นั
สวัสดีคร บมื้อนี้พา
มื้อนี้มื้อสีมันนั่นมื้อสามมันดีครับ
ไอเอี่ยมมา Happy Birthday พี่ไส้ครับผม
น้องจึงได้มาพ้อกัน
ครับ
อาลีสนั่งตรงนี้
เป่าคนละอันตาเป่า
พออื่น
พระเอิญครับ
ไปแล้ว
ไม่ได้ถ่ายเนาะ
เดี๋ยวลูกอยากออกกัน
ยำออกก่อนโอ้ขอบคุณกับร้านข่อยก็วางสั่นยำออกก่อน
มันฮ้อนไหม
มันฮ้อน
จักปีละมือเนี่ย
อันนี้เห็น24ครับ
24
ที่สีเขา
ลืมตาลืมตาลืมตาเนี่ย
ตาได้บ่น่ะตาที่
รู้ว่าเกิดใครวะ
วันเกิดใครนะ
วันเกิดตา
เอ้โอ้ตากล้องนะค่ะ
นี่มื้อนี้ก็
อ่ะแตงโมไปถือไหมเต้ไปถือไหมลูก
ไอ้หัก
เอาเต้าก็ให้ลูกถือสิ
ให้ลูกถือให้ใครถือเลย
เอา
โอ้ยายหลานถือ
แล้วทำไมไม่ร้องเพลงอ่ะ
ยังไม่ถือไม่จะไปถือ
เอามิวสิกมายังครับผม
ยังค่ะ
เขาต้องเปิดเพลงนี้เพลงบลูทูธต้องอยู่ดี
บอลลิขสิทธิ์เขาให้
เอาปลาเข้านี่ละปลาเข้านี่ละ
ตามแล้ว
One, two, three.
Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
To you. อธิษฐาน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 
เดี๋ยวก้มแล้วไฟ
โควิดหาย
คนมีความสุขเลยโควิดก็ได้หายคนมากอะร่ำรวยครับร่ำรวยทุกคนนะครับ
ใช่ให้พี่สั้นสุขภาพแข็งแรงเรามีด้วยให้ถึงเด็กวันที่หนึ่งครับผม
ขอบคุณอาร์ตมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
บอกในบอกน้องได้ด้วยล่ะ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาวันนี้พี่ซันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ ไอรินกินอะไร
บรรยากาศตุ้มโฮมหลายคนครับผม
ขอบคุณนะคะอาร์ตที่มาค่ะ
ครับ ดีใจดีใจ ที่มีโอกาสมา
เป็นเบอร์ทุกคนนะครับ
ครับ
ครับ
ของมันเกิดครับผมนั่งกินเขาวไอ้ไส้มีแต่ภาพที่ดีต้อนรับไอเอ็มบาร์เบอร์ครับผมมาจากอุดรมาทางไกลเรากินเมนูแซ่บๆน้ำกันมากับแฟนเหมือนเดิม
subscribe พี่นะ
ครับผม
ข้าวครับ
กองทัพคืนอุ่นได้ทอมแล้วเขาจะพาไปกินจุเลยว่าสัน
โหกินไปหมดเลยเนาะหมดเกลี้ยงเลยไม่ต้องเลย
มีปลาเผา มีอะไรหลายอย่างครับผม
มันเสียดายนะพี่เดช
ก่อน
ของเขาเออ
ปลาเผา
เออ
คือ
ค่อยแต่คิด
คือบีบอก
เขาตกใจคิดเขาก็เลยบอกเอาเขาตื้นเออแบ่งกันก็ได้ก็เลยบอกเขาว่าแบ่งกัน อะไรคะ อุ้ยตัวแห่ เด็กน้อยชอบ
มาน้ำจิ้มเรา พี่ซันมันก็อยู่ถึงตา
ปลาเออปลามันจะได้เยอะ แต่เวลามันเด้งเรื่องมันเด้ง มันเป็นเหรียญละ 100 เหรียญนี่แหละเจ้าของไปกินเขาซื้อเขาก็ซื้อ แต่เอาของเขา กระดาษมีหายไม่ได้
ขอจบคลิปต้องขอบคุณพี่ปิดพี่ซัน
โอเคค่ะ
โอเคเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเลยละ
ก็เจ้าภาพก็นอนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมนะคะ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ